ท่านที่เกิดในวันอังคารครับกับไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์กับผมณัฐนรรัตน์นะครับในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่งานเข้าเพียบเลยนะครับมีงานมีกิจกรรมต่างๆนานาเพียบเลยนะครับทั้งงานเร่งงานด่วนงานแยกการแทรกงานซอยงานชาวบ้านเขานะครับรวมไปถึงบางทีเราต้องรับเหมานะครับโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่มันเป็นงานกลุ่มเป็นโปรเจกต์คนส่วนใหญ่แต่ว่าเราอาจจะต้องโดนทำมากกว่าใครเพื่อนนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีภารกิจนะครับมากมายหลากหลายอย่างเยอะเป็นภารกิจที่ทำอะไรก็ตามนะครับมีแนวโน้มสำเร็จด้วยนะฮะแล้วก็มีโชคฟลุกๆแล้วก็มีคนช่วยเหลือนะครับมีคนผลักดันคนช่วยเหลือมีไอเดียที่จะจัดการในเรื่องต่างๆได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีวิธีที่จะจัดการกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนานาด้วยนะครับสัปดาห์นี้ดีนะฮะเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลยนะครับแต่ว่าเหนื่อยแล้วมันมีทางแก้ทางออกแล้วก็เหนื่อยแล้วมันมีช่องทางให้เดินต่อไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ติดไม่ตันแน่นอนนะครับแล้วก็มีดวงโชคเรื่องเงินฟลุกๆนะครับบางทีอาจจะเป็นโชคจากคนช่วยเหลือบางทีอาจจะเป็นโชคจากเรื่องของ เขาเรียกว่าทำงานหรือทำจ็อบพิเศษแล้วก็มีเงินรายได้เข้ามีคนโยนงานหรือว่าทาบทามให้เราไปช่วยงานบางอย่างนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่มีคนระลึกนึกถึงเราเยอะทำให้เราอาจจะหารายได้พิเศษจากคนเหล่านี้ได้ทำให้เรามีโอกาสจะได้นะครับเงินที่เราไม่คาดคิดหรือมากกว่าสัปดาห์ก่อนๆนะฮะแต่ว่าช่วงนี้งานนะครับต้องบอกว่าผู้ต้องระวังนะฮะเพื่อนร่วมงานนะครับทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเราต้องไปรับผิดชอบด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องงานกับเรื่องเงินนะครับเหนื่อยเยอะคุ้มค่าแล้วก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายคือเหนื่อยเพลียเป็นพิเศษแล้วก็ช่วงนี้อาจจะนอนไม่พอนะครับรวมไปถึงช่วงนี้เบลอๆมีระวังอีกอย่างคือเรื่องเป็นหวัดนะครับแล้วก็ ภูมิแพ้นะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือปวดเข่าปวดขาแล้วก็ปวดหลังนะครับช่วงนี้ขาเข่ากล้ามเนื้อนะครับไม่ค่อยดีกับอย่างช่วงนี้คือเรียกว่าดวงตามีปัญหาตาเจ็บตาอักเสบสายตาสั้นยาวไวเป็นพิเศษนะครับบางทีจะต้องเตรียมเลนส์นะฮะซื้อเลนส์หรือว่าปรับเลนส์ใหม่ครับเลนส์แว่นตาเนาะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้เรียกว่า มุมดาวความรักพอคาดหวังได้นะครับไม่ว่าแฟนเรานะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราคบหาอยู่ด้วยในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าพอคาดหวังก็ช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆได้อาจจะมีโชคฟลุกๆจากเขาด้วยนะครับอาจจะเป็นโชคทางตรงโชคทางอ้อมโชคจากการช่วยเหลือหรือว่าโชคจากการที่เป็นที่ระบายนะครับเราเหนื่อยใจท้อใจเราก็ระบายให้เขาฟังอะไรประมาณนี้ครับคือมีโชคมีลาภเหล่านี้ด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับรู้ความรักดีนะแต่ต้องระมัดระวังครับถ้าเรื่องแฟนนะระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้แฟนอาจจะเหนื่อยเยอะขึ้นแล้วก็หนักนะครับภารกิจหน้าที่การงานหรือตามหนักช่วงนี้อาจจะระบายให้เราฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะช่วงนี้เราก็พยายามเป็นของกันและกันหรือว่าช่วยเหลือกันและกันให้มากๆนะครับนะเป็นของกันและกันแหมหล่อแหลมเหลือเกินต่อมานะครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็เรื่องของ ระวังไมเกรนขึ้นด้วยนะครับช่วงนี้ใครที่ทำอะไรช่วงนี้อย่านอนพักผ่อนให้พอนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ต่างประเทศครับช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับเดือดร้อนสิ่งใดจะมีคนช่วยเหลือสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืองานแก้นะครับจะมีงานแบบด่วนปุบปับฉับพลันหรือว่าถูกแก้งานปุบปับฉับพลันแล้วก็มีดวงแบบถูกโฟกัสในงานนะครับบางทีเขาอาจจะ ให้เราทำอะไรมากกว่าปกติหรือว่าเกินหน้าที่นะครับจากนั้นคนนี้ช่วงนี้คนเกิดไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะต้องพยายามทำงานเต็มที่แล้วก็ต้องเตรียมแผนสำรองถ้ามันมีงานเร่งงานด่วนอะไรเข้ามาประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนเงินได้ทันไม่ต้องกลัวครับมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะฮะหรือมีโชคฟลุกด้วยบางทีเป็นโชคเป็นลาภปากนะครับช่วงนี้ทานอะไรก็อร่อยต่อมาครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมี1368ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวฟ้าชมพูม่วงครับเลขก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีเทานะฮะวันที่ดีครับมีวันพฤหัสศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์ครับวันที่ติดขัดนะครับคือวันจันทร์นั่นเองนะฮะแล้วก็ทำบุญช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราโรงศพโรงทานนะครับโรงพยาบาลนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครที่ มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับบุพการีด้วยนะรวมไปถึงนะครับใครที่เรียนอยู่นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีกำลังใจมีขวัญกำลังใจหลายๆอย่างในเรื่องการเรียนนะครับสามารถจะฟันฝ่าไปได้เรื่อยๆแต่ว่าค่อนข้างจะเครียดพอสมควรนะครับเครียดจากคนรอบข้างเครียดจากคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบแต่ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับระยะนี้นะครับต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเขาเนาะบางทีก็อาจจะเรามีลูกนะครับลูกไปทำอะไรที่โดดเด่นนะครับเรียนหนังสือดีได้เงินไปได้โบนัสหรือว่าอะไรที่ทำให้เราหรือวงตระกูลมีความสุขนะครับรวมไปถึงเรื่องลูกก็จะมีแต่ต้องระมัดระวังชุดนะครับลูกอาจจะเกเรบ้างหรือว่าทำให้เราปวดหัวอะไรบ้างนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับแต่เดี๋ยวก็มีวิธีแก้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของระยะนี้ครับโดยรวมนะครับโชคฟลุกมีนะครับโชคฟลุกนะครับจะมาจากเรียกว่าแฟนของเราครับใครที่มีแฟนนะครับบางทีโชคมาจากแฟนช่วยเหลือแฟนให้นู่นให้นี่หรือว่าบางทีโชคทางอ้อมคือบางคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะก็จะเป็นอายุของเขาหรือปีเกิดของเขาครับแฟนให้โชคให้ลาภในช่วง ขวบนะครับ สัปดาห์นี้ด้วยนะฮะโอเคนะครับก็โดยรวมประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับหลากหลายอย่างก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นครับเหนื่อยเยอะเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่านะครับน่าสนใจมากครับเป็นกำลังใจให้นะสวัสดีครับ